วันนี้ IceBank Diary และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ชวนทุกคนมาเที่ยวกับโครงการ More River Legacy มรดกแห่งสายน้ำที่จังหวัดเมืองรอง จังหวัด
สุพรรณบุรีและอ่างทองค่ะ
ลงน้ำมาเต็มเลยนะครับ
แต่เนื้อแน่นมากเลยเนาะคุณลุงเนาะ
อ๋อไม่ใช่ซูเปอร์แมน
Lifts me back to solid ground. Oh, I've come too far in this to raise my flag and call it quits. So.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะคะ ค่าเข้าของเขาเนี่ยผู้ใหญ่คนละ สามสิบบาท ส่วนเด็กถ้าสูงต่ำกว่าเคาน์เตอร์คือไม่เสียเงินนะ
เคาน์เตอร์ เสียไหมแบบเนี้ย
ไม่เป็นไร อ๋อเขาก็อนุโลมให้ได้นะคะ ถ้าเกิดใครจะดูโชว์เนี่ยต้องจ่ายเพิ่มอีก ยี่สิบบาท
ก่อนจะไปนะครับ ด้วยความที่เรามาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้ว
ค่ะไหน
นี่ สำหรับใครก็ตามนะครับที่มาเที่ยวให้มองหาสัญลักษณ์นี้ครับ เอส เอช เอ นะครับ ย่อมาจาก Safety and Health Administration นะครับ สัญลักษณ์ที่จะบอกว่าที่เนี่ยได้รับมาตรฐานที่จะมาเที่ยวได้อย่างปลอดภัยครับผม
อ่าไป
ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ค่ะ
ตื่นเต้นนะอยากรู้ว่าควายมันจะโชว์อะไรได้บ้าง
เออ ไม่เคยดูนะ
ดูนู่นนะข้างหน้า
หรออุปกรณ์ไว้ทำอะไรฮะ
นะดูสิ มันเอาควายไปซุกหน้าคือทำอะไรอ่ะ
เขาอ่ะให้เอาควายเนี้ยช่วยเราบดข้าว สวัสดีครับ เยี่ยม เย
โอ้ควาย
้ อ่า very good ที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วยนะแม่ไอซ์คาเฟ่ชื่อว่ากินแฟร์ดูไฟ
โถเอ้ย อย่างนี้ก็ไม่บอกงั้นเราก็ไปกินกันเถอะไอ้ไฟ
ไม่ไม่ใช่ไฟตรงนู้น นั่งเล่นกินไอติมแล้วทำอะไรอีกดูอะไรคะ
หัวควาย
ไฟอยู่ไหนฮะ โอ้หนอ
ตรงนู้น
จะสะบัดน้ำใส่เปล่า
จริงป่ะ เรียกยังไงเรียกยังไงเวลาเรียกเรียกยังไง
เรียกไงเรียกดิแบงค์แบงค์
เรียก เฮ้ยไม่ใช่เรียกควายสิ
อ๋อ
ป้อนยาก็ได้ป้อนกล้วยก็ได้ถ้าเกิดไม่กลัวก็ป้อนกล้วยเพราะกล้วยสั้นเท่านี้
ไหนลองกินดิ
อ๋อเว้ยไม่ใช่เวลาป้อนอาหารให้น้องด้วยได้ไหม
เฮ้ยน้องออกมาเยอะมากเลยกล้วยมีแค่สี่อัน
เฮ้ย โอ้โห
ทำไงอ่ะมีกล้วยแค่นี้อ่ะ
ลงน้ำมาเต็มเลยนะครับผม
อุ้ยพี่เขาเอาฟางไอ้ย่ามาให้
ไม่เห็นได้เดี๋ยวไม่เดินมาหาเรา
อ๋อจริงเหรอพี่ไปอยู่ใกล้ๆก่อน
อ่าโอเคอุ้ยมันมา ลามาเร็ว
ปีนเฮ้ยอย่าปีนนะมันปีนนะ
ไอ้ยามันมาแล้ว
ค่อยๆกินใจเย็นๆฉันให้เธอ โอ้ยนั่งอุ้ย
อ่า
โอ้ยน้ำกระเด็นใส่หน้า
ลา ลา
นางคานมา
ให้บ้างเร็วไปให้บ้างเร็ว ลาลาหนีไปแล้วนะฮะเป็นไงบ้างแม่
เดี๋ยวให้พี่เขาดีกว่าเนี่ยเนี่ยมาทำบุญเนี่ยให้พี่เขาช่วย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันไม่ได้กวดน้ำจับแขนพี่เขาทำไม
ไม่เราว่ามืออาชีพดีกว่าถ้าเกิดให้ย่าแล้วไม่ปล่อยย่าเขาเขางับปุ๊บให้ปล่อยเลยถ้าไม่งั้นเขาจะดึงเราไป
ใช่ ใช่ต้อง
แบงค์แบงค์ตัวนั้นยิ้มได้น้องบอกไปดูควายยิ้ม
ไหนไหนอะ
ควายยิ้มตัวนู้นครับ
ยิ้มก่อนยิ้ม ยิ้มก่อนยิ้ม
แอ
ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มก่อนยิ้ม
ควายยิ้มน่ารักเนอะ
ไหนยิ้มสิยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ตลกมาก
เดี๋ยวไอ้คราวจะพาอีเรียมไปนั่งหลังควายนี่ดูทองกวาวกับ ทองม้วนนะฮะ
เดี๋ยวขอฝึกทักษะภาษาอังกฤษพี่ณิลลาหน่อย
เออ
ว่าอย่างควายเนี่ยภาษาอังกฤษคือ
Buffalo
มะม่วง
Mango
และจักกะรู้คุณพ่อ
โอ้โห
เฮ้ย
เห็นบ้างแม่ เห็นบ้างแม่
ตัวนี้
มาแล้วคือพญาควายครับ
พญาควายนะอ่า
มันจะแตกต่างจากควายดำห้าอย่างคือหน้าแดงสีขาวนี่ครับ
อ่า
ที่สองหางดอกสีขาวครับ ที่สามขาหลังด่างครับ
อ่า
ที่สี่กีบหน้าขาวดำครับ ที่ห้าก็ขาสีขาวครับ
อ่า
เรียกว่าครับแก้วครับ ที่อ้อเลยครับเพราะว่าโอ้ว่าโอโอ
ขออนุญาต
โอ้ด้วยโอ้
ขออนุญาตโอ้
อ้อนซะด้วย ตบนะ
ยืนขึ้นเข้าไปเข้ามาครับ นั่งเข้ามานั่งหลังให้สบายครับให้ตรงให้เหมาะ
เอา
จะลงข้างล่างครับ
เอาฮิลาไป
อย่าเก่งเลยครับอย่าเก่งอย่างเดียวครับสบาย
อย่าเก่งนะสบายสบาย
นิดนึงอุ้ยแต่เนื้อแน่นมากเลยเนาะคุณลุงเนาะชอบไหมคะ
เป็นไงบ้าง
อยากลง
อยากลง
<laughs>
บอกว่าหน้าแดนหลังดอก
เยี่ย
เย
มเยี่ยม
้ ยิ้มบ่อยยิ้มบ่อยยิ้มบ่อย
อันนี้อันนี้พญาควายอันนั้นพญายม นั่งกลับกรุงเทพไปเลยนะบ๊ายบาย
เดินเบิร์ดอ่ะคนโตแล้วครับคนโตแล้ว
โอเค มืดมืด
เดินเบิร์ด
เอ้ย
ไป
ที่นี่เป็นจังหวัดเมืองรองนะถ้าเกิดใครอยากจะมาเที่ยวที่แบบคนน้อยๆเที่ยวง่ายๆมาที่นี่นะฮะขับรถมาแค่สองชั่วโมง
อืม เออแป๊บเดียวเอง
เอาละครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวสถานอนุรักษ์ควายไทย ผมจะพาไปไหว้พระที่องค์ใหญ่มากๆ พระสลักที่ใหญ่อันดับสองของประเทศไทย
โอ้
ไป ไปดู
ค่ะ
แม่
เออ
อลังการมาก
ชอบมาก ถ้าเกิดทำเสร็จนี่ต้องสวยมากๆเลยนะ
เราขอพรพระว่าอะไรคะ
ขอหนูตั้งใจเรียนขอให้หนูเด็กดี
อ๋อ แม่ขอพระว่าอะไรครับ
ขอให้ช่อง YouTube เราปังปังปังแล้วขอให้คลิปสุพรรณบุรีมีคนดูเยอะๆ
นะครับที่พักของเรา
เดี๋ยวลูกค้าเอาสัมภาระวางไว้เดี๋ยวยืนกันอยู่
โอเค
ครับโอเค
โตโรโปตี้โฮเทลแอนด์รีสอร์ทค่ะ
ไม่รู้ว่าที่พักจะสบายแบบนี้
ชอบเหรอ
พักผ่อนกันนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อค่ะ
อุทยานมังกรสวรรค์เนี่ยมาตอนกลางคืน จะแปลกตากว่า เพราะว่าปกติคนเขามาถ่ายกันเนี่ยเขาก็จะมาถ่ายกันตอนกลางวันนะ มันก็จะเป็น feel อีก feel หนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของสุพรรณบุรีเลยนะ เพราะว่าเขาก็มีมังกรยักษ์อะเนอะ ใครๆก็อยากมาถ่ายรูป อยากมาเช็คอินอะไรอย่างเงี้ย ตามรอยคนที่มา
เออ เน่โอ้ขอให้ณิลลา
ใจเย็นเหมือนน้ำที่ไหลออกมาจากปากมังกรนะคะ
ใจเย็นหน่อยนะลูก
ที่นี่นะคะเขาให้เข้าฟรีด้วยไม่เสียเงินนะ
อุทยานมังกรสวรรค์เขาปิดกี่โมงแม่
ที่เนี่ยนะคะเขาปิดหนึ่งทุ่มนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาถ่ายรูปเนี่ยไอ้ว่าให้มาตอนประมาณก่อน สิบเอ็ดโมง แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ฟีลว่าถ่ายสบาย ก็อยากให้มาประมาณ ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเนี่ยนะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยแสงสวยมาก
ใช่ครับ เรียกว่าครบครันนะฮะ อยู่กลางเมืองสุพรรณบุรีเลย งั้นสำหรับคืนนี้นะครับ ขอตัวไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆทุกคนไปช้อปปิ้งค่ะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับแม่
อยู่ที่ตลาดสามชุกนะคะ จังหวัดสุพรรณ
หนูเดินมาปุ๊บเจอร้านของเล่นก่อน
โอ้โห
โอ้โห
นิลานี่นะ เขาสายช้อปปิ้ง
ณิลลาครับ ได้ค่าตัวเท่าไหร่วันนี้ เหลืออีกเท่าไหร่
เออ หนึ่งแบงค์
หนึ่งแบงค์ แบงค์สีอะไร
สีแดง
สีแดง โอเคคืออะไรค่ะ
อันนี้คือค่าตัวของณิลลา
นี่นะ ณิลลา อ่ะ โอเค
ไม่ได้ส่งเสริมให้ลูกใช้เงินนะคะ เดี๋ยวจะดราม่ากัน แต่ว่าคือค่าตัวทุกครั้งที่เขาออกมาทำงาน
ก็ให้เป็นค่าขนมไป
แต่ถ้าณิลาอยากได้เงินเยอะกว่านี้แม่ก็ให้ได้
เหรอ เฮ้ย ณิลาแบงค์สีเทา ขอบคุณค่าด้วย
เก่งมากเก็บ แอบเจอของโปรดร้านนี้ดีกว่า เมี่ยงคำ อ้าวสามไม้ค่ะ
เมี่ยงคำเท่าไหร่นะครับ
ไม้ไม้ละยี่สิบสามไม้ห้าสิบแต่คำใหญ่นะ ไม่ใช่คำเล็กนะดูดิ
แล้วถ้าพี่คำอ่ะเท่าไหร่ครับ พี่คำ
แล้วแต่พี่จะให้เลยจ้า
เอ้ย ชิมเหรอ ชิมได้เหรอ
เออ แน่สิ เฮ้ย คนช่วยเข้ามาชิมเลย มา
อันนี้เหรอ อันนี้เหรออันนี้อร่อยใช่ไหมครับ
เออ ใช่ก็ตัวมันนั่นแหละ
คุณยายบอกอุ้ยมันรออุ้ย
เฮ้ยมันก็ช่วยปลาซิวน้ำจืดแคลเซียม
ปลาซิวน้ำจืด
ปลาเจียวน้ำจืด แคลเซียม กินแล้วฟันจะไม่ผุ
ใช่อันนี้ลูก
อันนี้คืออะไรครับ
ปลาลิวกิวอันนี้อันนี้เป็นแก้ว
อันนี้ปลาเรียวกิว
ใช่ลูก
เฮ้ย ไม่เคยกินเลยอ่ะ
เออลองกินสิคะลูก
หวาน
เฮ้ย
อร่อย
อร่อย ยายว่าผมเป็นใคร
เป็นดารายายมึงโลกยาย
มึงหลอกยาย ยายบอกอย่าให้กูรู้นะว่ามึงเป็นใคร
อีเล็กสวยมึงโลก
ต้องมีอีกเนาะ
เอออีกสามคนพอ
อ๋อ หมายถึงลูกเหรอ
เอออย่างอื่นไม่เอา
เออ ยายเขาบอกว่า
<laughs> นึกว่าบอกว่าให้มีเมียเพิ่ม
อย่างอื่นไม่เอา งั้นชะตาจะขาด
ช้อปปิ้งไม่หยุดนะฮะ เหลือตังค์เท่าไหร่ เหลือตังค์เท่าไหร่ครับ
พ่อฮะ
แฮ่นี่มันตุ๊กแก อยากซื้ออะไรอีกไหมอ่ะ หรือว่าพอแล้ว
อยาก
หนูชอบตลาดนี้ไหมคะ เพราะอะไรคะ
ของเล่นเยอะ
โอ้โห ของเล่นเยอะ เดี๋ยวไปวันหลังพามาใหม่ โอเคไหม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวยังจังหวัดบ้านเกิดของแม่ไอซ์นะฮะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าที่จังหวัดอ่างทอง คือบ้านเกิดของแม่ไอซ์เอง พูดเนิ่นนิดหน่อยด้วย พูดเนิ่นไหม
ขยันพูดเหน่อบูลลี่ปะเนี่ย
<laughs> บูลลี่อะไรล่ะ พูดเนิ่นเนี่ยน่ารักจะตายนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปอ่างทองกันครับ
มาค่ะ ถึงแล้วนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ จังหวัดของคนสวยๆอย่างเรานะคะ และนี่ก็คือวัดขุนอินทประมูลค่ะ
พระองค์เนี้ยเป็นพระนอนที่อยู่กลางแจ้งที่ใหญ่อันดับสองของประเทศเลย
เฮ้ย จริงเหรอ อันดับหนึ่งอยู่ที่ไหนรู้ปะ
อันดับหนึ่งเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอะแต่เขาว่าอันดับสองอะอันเนี้ย
แต่ เหรอเลิศป่ะเดี๋ยวเราไป
อืม
ทุจ้ากัน
โอ้ยกลางให้ให้พ่อด้วย
ด้วย
โอเค โอ้โห
โอเค
ล่มแล้วโอ้ไม้ฟาดหัว
อ่ะ อืม
เขาบอกว่าวัดเนี้ยนะ ที่ชื่อวัดขุนอินทประมูลเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่เขาสร้างวัดนี้เนี่ย
อือฮึ
ขุนอินทประมูลเนี่ย
อ่าฮะ
เอาเงินที่ยักยอกเอามาสร้างครอบตัวองค์พระที่นอนอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอ
แล้วก็โดนเฆี่ยนจนตาย
อ๋อ
พอโดนจับได้ว่าไปยักยอกเงินมาโอ้ยฟังแล้วขนลุกเลยอ่ะ
แบงค์ชอบเลยสไตล์เนี้ย
เฮ้ยสุดท้ายชาวบ้านรู้ก็เลยตั้งชื่อวัดตามชื่อของท่านนะครับผม
อ๋อ อ๋อวัดขุนอินทประมูล อ่างทองนี่นี่นี่ อ่างทองว่าอ่างมันเป็นสีทอง นะคะเนื่องจากเป็นเจ้าถิ่นจังหวัดอ่างทองนะคะเกิดที่นี่นะคะนี่คือผ่านแบบตำบลอำเภออะไรที่เราอยู่ตั้งแต่เด็กมาเยอะมากสมัยก่อนมันก็จะไม่มีตึกเยอะไม่มีที่อยู่อาศัยอะไรอย่างนี้เยอะแยะขนาดนี้ไม่มีเลยพื้นที่ก็ยังเป็นดินแดงอยู่เลยอะแบงค์
นี่แม่น้ำเจ้าพระยาปะเนี่ย
ใช่อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาดูนี่แม่น้ำเจ้าพระยาที่แบงค์ถามว่าเฮ้ยจังหวัดนี้มันอยู่ติดแม่น้ำด้วยเหรอใช่สิ
ตอนนี้พ่อกำลังจะพาแม่ไอซ์กับณิลลาไปดูหุ่นยนต์ที่ทำมาจากเหล็ก
ค่าเข้าก็ผู้ใหญ่หกสิบเด็กสามสิบนะคะ
ลาระวัง ลาระวังนะ เอ้ยของจริงหรือเปล่า
ตายพ่อ อ่ะพ่อพูดเลยมีตัวอะไรบ้าง
เราจะพาทุกคนมาชมว่าที่นี่เขามีตัวอะไรบ้างเริ่มจาก โรโบคอปเฮลบอยนะฮะโอ้โหเนิร์ดว่ะนี่ทอตอนแก่นะครับผม
แต่แก่จริงนะ
ดูดิ หนวดเนิร์ดแก่หมดแล้วนะฮะปิกาจูน้อยนะครับ
เออ ไม่ใช่
อันนี้เป็นปิกาจูใหญ่นะครับ
เฮ้ย
ที่เราเห็นทั้งหมดเนี้ยทำมาจากเศษเหล็กตรงนู้นเศษเหล็กจริงๆดูสิ
โอ้
มีแบบส่งขายด้วยนะ
คนสั่งไอ้ว่าน่าจะสั่งได้
เอ อ แม่อยากได้ไหม
ไม่เอาไม่เป็นไรบ้านเราหลังแค่นี้เองแบงค์
สักตัวไหม นั่นบ้านคนหรือบ้านมดทำไมหลังแค่นั้น
พอไปอยู่ก็เต็มแล้วเอามาพ่อต่อไหม
นี่จากเรื่องอะไรคะ
เนี่ย
มีเนียนหลายเวอร์ชั่นมากไหนมีเนียนอะไรคะ
ซูเปอร์แมน
อ๋อมีเนียนซูเปอร์แมน
เอาไปดูต่อค่ะอันนี้ค่ะไปพ่อแพ้
โอ้ my god
โอ้ยในกล้องมันดูเหมือนจะเล็กแต่ในของจริงคือใหญ่มาก
เฮ้ อะไรครับเนี่ยเอ้ย
ขอดูด้วยต้องทำยังไงนะคะต้องทำยังไงนะคะเอาเอามือกอดอกเหรอคะ
เราต้องทำท่ายังไงทำท่ายังไงบี
เอามือกอดอก
อ๋ออันนี้คืออันนี้คือตัวอะไรครับลูก นี่คือตัวอะไรตัวอะไร
คืออะไรนะ
บอมบี้
มัมมี่โอ้
อ๋อ
ข้างนอกอลังการกว่าข้างในอีกโอ้ตัวใหญ่มากเทียบกับตัวณิลลาอะให้ดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้
คุณพ่อค่ะนี่นี่ใครคะเนี่ยก้นใหญ่มากเลยขอดูหน้าหน่อย
มัน Amazing มากคุณผู้ชมที่นี่ บ้านหุ่นเหล็กนะ อยากให้มาเลยอะสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมแบบอยากให้ทุกคนที่มาจังหวัดอ่างทองมาเที่ยวที่นี่เลย เพราะรู้สึกว่ามันเป็นการสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยได้ทำกิจการหรือว่าทำอะไรที่มันแบบสร้างสรรค์แบบนี้ กลายเป็นว่าเอามาทำเนี่ยเพิ่มมูลค่าไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวพาไปกินข้าวกัน
ตอนนี้เราถึงร้านอาหารแล้วชื่อร้านว่านิรมิตเดี๋ยวไปดูกัน ถึงร้านอาหารแล้วค่ะอย่างที่บอกไปร้านนี้นะคะชื่อร้านว่านิรมิตนะเออแล้วเมนูโปรดของไอซ์เลยก็คือคะน้าปลาเค็มแต่ดูก่อนดูก่อนแบบที่เห็นอยู่ข้างบนไม่ใช่หมูสับนะพ่อแบงค์
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือปลาเค็ม
จริงเหรอเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เออ เออปลาเค็ม อร่อยอ่ะ
อร่อยมากดูหน้าก็รู้
คะน้าปลาเค็มดูไว้นะร้านอื่นๆนะคะน้าปลาเค็มต้องมีปลาเค็มด้วย
ร้านนี้นะครับก็เป็นร้านที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน้อยนะ ใครที่อยากได้ feel แบบบรรยากาศอ่างทอง แล้วยังอยู่ริมแม่น้ำแบบนี้ ที่ที่สำคัญมากๆเลย มีโลโก้ที่ทุกคนต้องตามหาเวลาไปเที่ยว ถ้าเกิดว่ากลัวนะ โลโก้ เอส เอช เอ นะครับ ที่ร้านนี้ก็มีด้วยนะฮะ เรียกว่าเป็นร้านที่ปลอดภัยแล้วก็สะอาดอาหารอร่อยได้มาตรฐานนะครับผม กินอะไรอีกแล้วครับวันนี้
ที่ชี้อยู่เลยเนี่ย
อันนี้คือทอดมันอะไรคะ
ทอดมันกุ้ง
ปลาคังชิ้นใหญ่มาก
ระวังนะคะร้อน
อืม
สุดยอด
แซ่บไหม
แซ่บมาก นี่คะน้านะครับ นี่ปลาเค็มนะฮะ ไม่น่าเชื่อปลาเค็มเป็นชิ้นเป็นอันไป
เอาละค่ะสรุปที่เที่ยวของเรานะคะสุพรรณบุรีอ่างทองโหพ่อแบงค์นี่เรามากันวันเสาร์อาทิตย์นะยังได้ที่เที่ยวจุใจขนาดนี้คือหลากหลายมากเที่ยวได้ทุกวัยเลย
คลิปนี้ต้องขอบคุณนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ชวนพวกเรามาเที่ยวแบบนี้นะครับ
ค่ะ
และผมขอบอกกับทุกคนอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าการมาเที่ยวช่วงนี้มันอันตรายหรือมันน่ากลัวจากเรื่องโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะฮะ
อืม
ก็อยากให้ลองมองหาสัญลักษณ์นี้นะครับ เอส เอช เอ นี่นะครับ ถ้าที่เที่ยวไหนโรงแรม ร้านอาหาร หรืออะไรก็ตามที่มีสัญลักษณ์นี้เนี่ย เรียกว่าเขาผ่านมาตรฐานความปลอดภัยที่สามารถไปเที่ยวกันได้ครับผม หรือถ้าไม่แน่ใจจริงๆ ลิงก์ตรงนี้นะครับ จะเป็นการบอกว่าแต่ละจังหวัดที่คุณจะไปเนี่ย
ค่ะ
มันมีที่ไหนที่ได้ เอส เอช เอ อันนี้บ้าง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เขาก็ยังมีอีก
ค่ะ
สอง เส้นทางที่จะพาทุกคนไปเที่ยวกัน
อืม
แล้วอยู่ใกล้กรุงเทพ
ค่ะ
ใช้เวลาไม่มากแค่ สอง วันเที่ยวได้ง่ายๆนะครับ เส้นทางแรกนะครับก็คือจังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี แล้วก็ชัยนาท อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกัน สามารถมาเที่ยวคล้ายๆกับพวกเราอย่างนี้ก็ได้
อืม แล้วก็อีกหนึ่งเส้นทางนะคะ สมุทรสงครามแล้วก็ราชบุรีค่ะ
ขอขอบคุณนะฮะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณที่พักชื่อว่า
โทโลโปลีครับผม
เออ <laughs> โทโลโปลีนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูยันจบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง IceBank Diary ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับผม
ค่ะ คลิปนี้นะคะ พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย บ๊ายบาย ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้พวกเรา สาม คน Subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย เวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทางช่องทาง Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ